พี่น้องจ้า บั้งไฟบุญบั้งไฟบ้านศรีแก้วคนหลายคักพี่น้องมื้อนี้หมอลำดอกเหมยก็มาค่ะ บั้งไฟแสนกำลังขึ้นห้าน พามาเบิ่งบั้งไฟจ้า คนแบบอุ้ยหลายคักพี่น้องเอ้ย ห้านหมอลำอยู่ทางพุ่นจ้าพุ่น ฝากปลาไผ่ไปพุ่นละ กำลังมัดบั้งไฟอยู่พี่น้องกำลังเตรียมโตขึ้น มื้อนี้มีบั้งไฟ25บั้งจ้า บั้งไฟล้านจุดแล้วเป็นบั้งแรกค่ะจุดตั้งแต่ 10:30 นะคะ ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว ใกล้สิได้จุดแล้วพี่น้องมาลุ้นนำกันจ้าพี่น้อง เซียนบั้งไฟก็มาหลายพี่น้องมื้อนี้เพิ่นมีรางวัลที่1 60,000 บาทพุ่นเด้อจ้ะ มาลุ้นกันผู้ใดสิคว้ารางวัลได้ เซียนบั้งไฟกำลังไหลกันมาหลายพี่น้อง ตำบลศรีแก้วเพิ่นจัดยิ่งใหญ่เด้อจ้าปีนี้มื้อคืนก็มีหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์มื้อนี้กังเว้นหมอลำดอกเหมยจ้ะดอกเหมยเพ็ญนภาคนบักหลายเลยพี่น้อง ไปเบิ่งหมอลำมาแล้วก็มาเบิ่งบั้งไฟจ้ะ เดี๋ยวสิกลับไปเบิ่งหมอลำอีกอยู่จ้ะพี่น้อง อุ้ยฮ้อนแท้เด้อพี่น้องเอ้ยสิได้เบิ่งเพิ่นจุดบ่น้อบั้งนี้ มาลุ้นนำกันพี่น้องว่าบั้งไฟบั้งนี้สิขึ้นงามบ่ ฟ้าทอด
เรียบร้อยก็ฐานเราไปตา
เรียบร้อยออกจากฐานจ้า
ทางเล็กเป็นทีมงานของท่านนายกอดีสังลุยวายแต่แม่เป็นสัญญาณนำนะครับบุกมือให้น้ำแน่อาจารย์เปลี่ยนนะครับ
มาลุ้นกันเลยพี่น้อง
นะครับทางเล็กนะครับทางทีมงานนายก
สดๆเลยนะคะ
อดีสังลุยนะครับ รวมกับเราชุมชนบ้านหนองบอนนะครับมีการสนับสนุนนะครับ ทางฐานปูนนะครับฐานสองนะครับทีมงานเทพทับหลวงนะครับขอบคุณ สวนสังคีรีนะครับในการสนับสนุนนะครับ
ราคาไหนมาคุยเด้อมาบอกเด้อเดี๋ยวเอ้ย เพราะว่า ไม่ขายไปบ่ฮอด นั่งอยู่ก็มองนี่ละ
เดี๋ยวพามาเบิงของขายนะคะ คนมาหลายพี่น้องผู้ หมอลำอยู่ทางพุ่นละจ้ะเดี๋ยวพาดูบั้งไฟบ้างนี้ก่อนนะคะ เตรียมพร้อมแล้วเด้อพี่น้อง บั้งไฟกำลังจะขึ้นแล้ว
อาจไม่ต่อยแล้วพี่น้องเอออาจไม่ต่อย
อ้าว
พี่น้องคุยกันเอาเองเลยนะครับตัวเลขไหน
ออกจากฐานนะคะทุกคนเพื่อความปลอดภัย
ราคาไหนจำกันให้ดีจำกันให้แม่น
คงจะเป็นเทพหลวงขอบคอนนอกป่านอก
แมนเทพหลวง
พี่น้องคุยจาเสวนากันนะครับต้องไฟอยู่ฐานสองนะครับฐานปูนนะทันเดอร์นะครับ กับทีมงานเทพหลวงนะครับ ขอบคุณสวนสังคีรีนะครับที่การสนับสนุนนะครับ บอมีเลขกำกับ พี่น้องคุยจาเสวนากันย้ำกำลังท่วนกันพร้อม จำครูกรณีให้แม่นนะครับ ย้ำกำลังทวนกันพร้อมในเรื่องของเลขกำกับนะครับ สำหรับหัวเจ้ากรที่บ่มาตรฐานเขามาเพื่อจะทำการรวยลายรูปลักษณ์แบบนี้บ่ดีแน่นอนเด้อ นะครับเพราะว่าต่างคนต่างมาหนุ่มหรือเฒ่าเป้าหมายเดียวกัน เล่นซ้ำแห้งเล่นซ้ำกำลังจะของนะครับเงินยุค
พ่อเชิญ
ครับ ทุกจุดทุกมองเสร็จสับเรียบร้อยปลอดภัย100%ขอบคุณสวนสังคีรีที่การสนับสนุน ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ตกใกล้ๆได้เวลาหลายๆคอยที่นั่น เทพทับหลวง จงโชคดี
3 2 1ไป ไปเพื่อไป
ไปด้วยกันไป
ไปเพื่อไป
ไปเยอะ ไปครับ
ไปคักไปแน่ผ่านนี่
ไปให้มันสูงสูง
สุดคักสุดคัก ปาดพุ่นพี่น้องไปคัก
โย
สวยงามบู๊ ฮิ
ลากออกให้ร้อน ตาไว้ตาไว้อย่าไว้อย่าไว้พูดอย่าไว้ ลากออกให้เที่ยง
ปาดขึ้นไปเรื่อยๆอีก
ลางแล้วจะใครเหลือ
สุดยอด ขึ้นคักขึ้นแน่
อย่าห้องแห้งไหนเด้อเจเย็นกีฬานี่บอกไว้ก่อนแล้วตกใจ
การเผาในล่างใน ทะลุทะลวงออกท้ายได้ยังสมบูรณ์ลอยแพปลายหัวยำเปิดนะครับ
ปาดยังขึ้นไปอีกเด้อ ยังบ่เบิดจ้ายังขึ้นไปเรื่อยๆปาด
กับทีมงานเทพทับหลวง ฝาหัวยำเปิดเรียบร้อย
สุดยอด
กับเวลาที่หมอเจาะ